เพราะการมีสุขภาพดีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด รับฟังสารพันเรื่องราว เคล็ดไม่ลับกับการดูแลตนเองง่ายๆ ได้ในรายการ HealthyTime ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime มาพบกับคุณผู้ฟังทุกท่านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการ HealthyTime นะคะ รายการที่รวบรวมเรื่องราวของเคล็ดไม่ลับในการดูแลสุขภาพแบบง่ายๆ ซึ่งเราก็จะมาพบกับคุณผู้ฟังนะคะ ในทุกเช้าของวันพุธทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ อาทิตยาปกทานังนะคะเป็นผู้ดำเนินรายการในครั้งนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เรามีเรื่องราวข่าวสารนะที่เรียกว่าในช่วงแรกเลยนะคะ ก็ต้อนรับกับช่วงเวลาของตอนเช้าแบบนี้ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของเคล็ดลับนะคะในช่วงเช้าที่เราเนี่ยสามารถดูแลสุขภาพได้ง่ายๆนะคะ และสามารถช่วยลดอาการความเสี่ยงของโรคไขมันพอกตับได้ทำให้สุขภาพของเรานั้นดีขึ้นด้วยค่ะ ข้อมูลนี้นะคะต้องขอขอบคุณทางสนุกเฮลท์ค่ะคุณผู้ฟังครับไขมันพอกตับเนี่ยนะคะเป็นปัญหาสุขภาพในคนไทยซึ่งเกิดขึ้นกับครึ่งประเทศเลยนะคะที่เรากำลังเผชิญอาการอยู่อาการจะดีขึ้นได้นะคะถ้าเราเนี่ยปฏิบัติตามเคล็ดลับต่างๆง่ายๆเลยวันนี้มีข้อมูลนะคะซึ่งทางด้านของนายแพทย์นันทพลพงษ์รัตนามานอาจารย์ที่ปรึกษาแผนกศัลยศาสตร์หลอดเลือดโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะหรือว่าคุณหมอท็อปคุณหมอท็อปเนี่ยนะคะบอกว่าไขมันพอกตับเนี่ยนะคะเป็นปัญหาสุขภาพที่เราเนี่ยสามารถเจอในคนไทยครึ่งประเทศเลยค่ะตั้งแต่อาการน้อยๆไปจนถึงระดับอาการปานกลางอันตรายสู่ตับแข็งหรือว่ามะเร็งตับได้นะคะโดยคุณหมอเองนะคะก็ยังแนะนำนะคะห้าวิธีการง่ายๆที่เราเนี่ยสามารถทำได้ทุกเช้าเลยนะคะเพื่อช่วยลดความเสี่ยงของโรคไขมันพอกตับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีการดูแลสุขภาพโดยรวมได้ดีขึ้นข้อแรกเลยค่ะคุณผู้ฟังคะนั่นคือการเข้านอนตื่นนอนตรงเวลาทุกวันค่ะไม่ว่าจะเป็นวันที่คุณไปเรียนนะคะไปทำงานหรือว่าเป็นวันหยุดก็ตามควรเข้านอนแล้วก็ตื่นนอนให้ตรงเวลาทุกวันเพราะทำให้นาฬิกาของชีวิตนั้นดีนะคะระบบการทำงานของฮอร์โมนต่างๆค่ะเช่นฮอร์โมนเผาผลาญพลังงานนะคะฮอร์โมนหิวฮอร์โมนอิ่มรวมไปถึงการทำงานของอินซูลินนะคะก็จะเป็นไปอย่างปกติค่ะซึ่งก็มีผลต่อการทำงานของตับด้วยนะคะจึงทำให้ลดความเสี่ยงในการเป็นไขมันพอกตับช่วยปรับระดับของน้ำตาลในเลือดให้เป็นปกติและระบบเผาผลาญพลังงานในร่างกายก็จะทำงานได้ตรงเวลาแล้วก็ทำงานได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะเวลาในการเข้านอนแล้วก็ตื่นนอนที่แนะนำนะคะก็คือในช่วงของการเข้านอนเนี่ย สี่ทุ่มถึงห้าทุ่มนะคะก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะคะแล้วก็ตื่นนอนเนี่ยในช่วงตีห้าครึ่งถึงหกโมงนะคะก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีนาฬิกาชีวิตที่เป็นปกติและการทำงานต่างๆของฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยก็จะเป็นไปอย่างปกติเช่นเดียวกันค่ะ ข้อต่อมานะคะ หลังจากที่เราแนะนำให้เรื่องของการเข้านอนตื่นนอนให้ตรงเวลาทุกวันให้นาฬิกาชีวิตของเราในเที่ยงตรงแล้วนะคะ ข้อต่อมานั่นก็คือเรื่องของการตื่นนอนนะ เมื่อหลังตื่นนอนปุ๊บนะคะ ควรดื่มน้ำทันทีค่ะ เราสามารถดื่มน้ำเปล่านะคะ ที่อุณหภูมิห้องก็คือน้ำเปล่าที่ไม่ได้ใส่น้ำตาลหรืออื่นๆเลยนะคะ ดื่ม หนึ่งถึงสอง แก้วทันทีหลังคุณตื่นนอนก่อนแปรงฟันค่ะ ซึ่งนอกจากจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถสดชื่นมากขึ้นนะคะ การดื่มน้ำเข้าไปพร้อมกับแบคทีเรียที่อยู่ในปากตอนที่คุณยังไม่ได้แปรงฟันเนี่ยก็สามารถช่วยให้การทำงานของระบบย่อยอาหารได้ดีขึ้นด้วย การดื่มน้ำนะคะ สามร้อยถึงห้าร้อย มิลลิลิตร หลังตื่นนอนนะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นการทำงานของร่างกาย เหมือนน้ำเนี่ยนะคะเข้าไปเป็นเชื้อเพลิงให้กับร่างกายของเรานะคะ ก็ทำให้ร่างกายเนี่ยมีระบบเผาผลาญที่ดีขึ้น กระตุ้นการทำงานของระบบอวัยวะภายในที่สำคัญ โดยเฉพาะที่ตับนะคะ ให้ตับเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น นอกจากนี้นะคะ ก็ยังทดแทนการขาดน้ำเป็นระยะเวลานาน ในช่วงที่เรานอนหลับไปได้อย่างดีอีกด้วยค่ะ ข้อที่สามกันบ้างนะคะ วิธีการนี้ก็คือเรื่องของการเร่งการเผาผลาญของร่างกายตั้งแต่เช้านะคะ ด้วยการดื่มกาแฟดำหรือว่าชาร้อนค่ะ กาแฟดำแล้วก็ชาร้อนเนี่ยนะคะ สามารถเร่งนะคะในการเผาผลาญไขมันในร่างกายได้นะคะ โดยเราสามารถดื่มนะคะ หนึ่งแก้วในตอนเช้า แล้วก็ดื่มเพิ่มในช่วงบ่ายอีก หนึ่งถึงสอง แก้วนะคะ รวมกันต้องไม่เกิน สาม แก้วต่อวันนะคุณผู้ฟังคะถ้าใครไม่สามารถดื่มกาแฟมากๆได้ เพราะว่าไวต่อคาเฟอีนมากๆแล้วนะคะ บางคนเนี่ยดื่มปุ๊บจะมีอาการหน้ามืดนะคะ ใจสั่นมือสั่น อาจจะเลี่ยงไปดื่มชาร้อนที่ไม่เข้มเกินไปนะคะ แล้วก็ดื่มเพียงแค่ตอนเช้าหนึ่งแก้วเท่านั้นก็ได้ค่ะ กาแฟดำแล้วก็ชาร้อนเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรอูหลงนะคะ ชาจีน ชาไทย ชาเขียวก็เป็นเครื่องดื่มนะคะ ที่สามารถดื่มได้เลย โดยไม่ทำให้เราเนี่ยหลุดจากเวลาในการทำ ไอ เอฟ ด้วย ซึ่งบางคนนะคะ อาจจะมองข้ามมื้อเช้าไป กินแค่มื้อกลางวันกับเย็น เมื่อกาแฟดำแล้วก็ชาร้อนไม่ได้ให้พลังงานกับร่างกาย ไม่ได้ใส่นม ไม่มีน้ำตาลนะคะ จึงสามารถดื่มในช่วงเวลาที่คุณนั้นยังงดมื้ออาหารอยู่ได้นั่นเองค่ะกาแฟดำเนี่ยนะคะ ช่วยบำรุงสมอง กระตุ้นการเผาผลาญไขมัน ปรับระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของระบบขับถ่ายนะคะ แล้วก็ยังช่วยในการกระตุ้นกระบวนการฟื้นฟูของเซลล์ ช่วยชะลอวัย แล้วก็ลดความเสี่ยงโรคมะเร็งได้อีกด้วยค่ะ จากเรื่องของการแนะนำนะคะ ในตอนเช้าอาจจะมีการดื่มกาแฟดำ หรือว่าใครดื่มกาแฟไม่ได้ก็เป็นชาร้อนที่ไม่เข้มเกินไปนะคะ มากันที่ในเรื่องของการออกกำลังกายตอนเช้ากันบ้างค่ะการออกกำลังกายขณะท้องว่างในตอนเช้าเนี่ยนะคะ จะช่วยเผาผลาญพลังงานในร่างกายได้มากกว่าปกติถึง สอง เท่าค่ะ เราควรเน้นที่การออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งหรือว่า เอช ไอ ไอ ที นะคะ ซึ่งจะช่วยให้เผาผลาญไขมันที่สะสมที่ตับได้ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งหรือว่า เอช ไอ ไอ ที เนี่ยนะคะ จะช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้ใหญ่ขึ้น ระบบเผาผลาญไขมันก็จะทำงานได้ดีขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะผู้ฟังคะการออกกำลังกายในตอนเช้านะคะที่ร่างกายของเราเนี่ยได้สัมผัสกับแสงแดดยามเช้าไปด้วยก็จะยิ่งเพิ่มประโยชน์ให้กับร่างกายค่ะมีงานวิจัยนะคะว่าเซลล์ไขมันในร่างกายเนี่ยจะมีขนาดลดลงเมื่อเราออกกำลังกายท่ามกลางแสงแดดยามเช้าแดดยามเช้าที่แนะนำนะคะก็จะเป็นช่วงของหกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้านะคะก็คือหกนาฬิกาถึงเก้านาฬิกาค่ะหรืออาจจะเป็นช่วงเย็นก็ได้นะคะในช่วง สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาก็คือสี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็นนั่นเองนะคะซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยได้รับวิตามินดีเพิ่มมากขึ้นช่วยหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินนะคะซึ่งฮอร์โมนเมลาโทนินนี้เนี่ยก็เป็นฮอร์โมนที่ช่วยเราเนี่ยนอนหลับกลางคืนได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ และวิธีการสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของการรวบมื้ออาหารกินเมื่อหิวค่ะ เราไม่จำเป็นนะคะต้องกินอาหารให้ครบสามมื้อทุกๆวันก็ได้นะคะแต่เราเนี่ยสามารถรวบมื้ออาหารกินมื้อเช้าร่วมกับมื้อกลางวันได้สิ่งสำคัญนะคะไม่ได้อยู่ที่จำนวนของมื้ออาหารค่ะแต่สำคัญก็คือคุณภาพของอาหารแต่ละมื้อที่เรากินแนะนำนะคะให้เลือกเป็นประเภทของ low carb diet นะหรือว่า healthy ketogenic diet ก็คือการกินอาหารโดยการเลือกกินคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งแล้วก็น้ำตาลต่ำนะคะจะมีผลดีกับสุขภาพมากขึ้นค่ะตับของเราเนี่ยนะคะมีหน้าที่ย่อยสลายน้ำตาลฟรุกโตสที่อยู่ในผลไม้หวานๆน้ำตาลทรายขาวนะคะน้ำตาลที่ผ่านการปรุงแต่งต่างๆการรับประทานน้ำตาลเหล่านี้เนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะคะก็จะมีผลให้ตับของเราเนี่ยทำงานหนักค่ะนานวันเข้านะคะน้ำตาลปริมาณมากก็ทำให้ตับอักเสบและตับอักเสบนานๆก็กลายเป็นตับแข็งนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นในการรวบมื้ออาหารหรือว่าการทำ ไอ เอฟ ก็มีผลดีกับร่างกายด้วยเรื่องของการลดน้ำหนักแน่นอนล่ะนะคะลดการอักเสบในร่างกายลดความเสี่ยงโรคเบาหวานค่ะช่วยให้คุณเนี่ยมีหัวใจที่แข็งแรงนะมีอายุที่ยืนขึ้นแล้วก็กระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันได้ด้วยค่ะอย่างก็ตามแล้วนะคะถ้าหากว่าเป็นผู้ป่วยโรคไขมันพอกตับซึ่งคุณอยู่ในเกณฑ์อันตรายแล้วล่ะก็การรักษาด้วยตัวเองนั้นอาจจะไม่ได้ผลนะคะต้องรับความช่วยเหลือจากแพทย์ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะการตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะเพื่อที่เราจะได้ทราบอาการของตัวเองแต่เนิ่นๆว่าเราเนี่ยป่วยเป็นโรคอะไรหรือไม่แล้วก็ไม่ต้องรอจนมีอาการหนักแล้วก็ทำให้การรักษานั้นยุ่งยากมากกว่าเดิมด้วยค่ะข้อมูลนี้นะคะขอบคุณด้วยนะคะจากทางสนุกเฮลค่ะ นี่ก็คือข้อมูลในช่วงแรกที่นำมาฝากกันช่วงนี้เราจะเห็นว่ามีคนที่ป่วยเป็นไขมันพอกตับเยอะมากเลยเมื่อฟังค่ะก็ห้าวิธีการนี้นะคะได้ลองนำไปใช้ดูทางเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็เรื่องของการลดความเสี่ยงนะเกี่ยวกับเรื่องของไขมันพอกตับกันด้วยนะคะพักกันสักครู่นึงก่อนค่ะช่วงหน้านะใครที่เป็นไมเกรนนะคะต้องมาฟังทางนี้นะคะดิฉันเองก็เป็นไมเกรนเหมือนกันมีเรื่องเกี่ยวกับการลดนะคะอาการปวดไมเกรนที่เขาว่ากันว่ามันได้ผลนะเดี๋ยวมาติดตามรับฟังเราด้วยกันในช่วงหน้านะคะกับ HealthyTime ค่ะ
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime ช่วงที่สองของรายการค่ะ ในช่วงนี้นะคะคุณผู้ฟังคะเรามีนะคะเจ็ดวิธีการในการลดอาการปวดไมเกรนอย่างเห็นผลนะคะต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยผู้คนเราเนี่ยนะคะใช้ชีวิตแบบปัจจัยนะเกิดความกังวลความเครียดต่างๆรอบตัวนะคะทั้งสังคมเศรษฐกิจอาชีพการงานโรคโควิดแล้วก็โรคอื่นๆด้วยนะคะซึ่งก็มีผลกระทบต่อเนื่องทางร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะจนนำมาซึ่งปัญหาสุขภาพนะคะและโรคที่พบบ่อยมากที่สุดอย่างหนึ่งก็คือโรคปวดศีรษะเรื้อรังหรือว่าหลายๆคนเรียกว่าโรคไมเกรนนะคะซึ่งเรามักจะพบในผู้ทำงานนะวัยทำงานจำนวนมากเลยค่ะมีคนจำนวนไม่น้อยเลยนะคะที่ประสบอาการปวดหัวไมเกรนนอกจากรบกวนแล้วก็ลดประสิทธิภาพในการทำงานแล้วนะคะยังมีผลกระทบนะกับการดำเนินชีวิตประจำวันด้วยถ้าคำนวณเป็นตัวเลขนะคะก็จะพบว่าโรคไมเกรนเนี่ยนะคะสามารถคิดเป็นหนึ่งในสามของภาวะการเจ็บป่วยยอดฮิตที่พบมากที่สุดในโลกเลยนะคะพูดง่ายๆก็คือคนในเจ็ดคนเนี่ยเราจะพบว่ามีผู้ป่วยโรคไมเกรนเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งคนในเจ็ดคนเลยทีเดียวค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะไมเกรนเนี่ยเป็นอาการเจ็บป่วยทางร่างกายที่สามารถเกิดแล้วก็พบบ่อยที่สุดนะคะในช่วงอายุระหว่าง สิบห้าถึงสามสิบ ปีหรือบางรายนะสามารถตรวจพบได้เมื่ออายุเพียงแค่ เจ็ดถึงแปด ปีเท่านั้นนะคะแต่อายุโดยเฉลี่ยที่พบผู้ป่วยมากที่สุดคือช่วงวัยรุ่นถึงวัยทำงานในช่วงต้นๆและพบน้อยในผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปนอกจากนี้นะคะก็ยังพบในผู้ป่วยที่เป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชายอีกด้วยค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะนายแพทย์เขตชัย เสือวรรณศรีนะคะอายุรแพทย์ด้านโรคระบบประสาทโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะคุณหมอพูดถึงโรคไมเกรนเนี่ยเป็นโรคที่พบมานานเป็นร้อยปีนะคะจนจนปัจจุบันนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะก็ยังไม่สามารถระบุสาเหตุของการเกิดโรคไมเกรนได้อย่างชัดเจนแต่โดยการตรวจวินิจฉัยส่วนมากแล้วนะคะจะพบว่าคนที่มาหาหมอเนี่ยจะมีอาการปวดศีรษะต่อเนื่องหรือมีอาการรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจึงตัดสินใจมารับการวินิจฉัยโรคค่ะซึ่งปกติตามขั้นตอนนะคะก็จะมีการตรวจซักประวัติถามข้อมูลต่างๆประวัติการเจ็บป่วยประวัติครอบครัวรูปแบบการใช้ชีวิตนะคะซึ่งหากทำการวินิจฉัยแล้วพบว่าผู้ป่วยเป็นไมเกรนทางการแพทย์เนี่ยเขาก็จะให้การรักษาด้วยยาตามอาการนั้นๆซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยนะคะสามารถจำแนกตามลักษณะการเกิดอาการได้เป็นสองประเภทหลักๆก็คือการปวดไมเกรนแบบนานๆครั้งนะคะแล้วก็การปวดไมเกรนแบบเรื้อรังค่ะ ทั้งนี้นะคะถ้าเรารู้ตัวว่าเอ๊ะเรามีอาการของไมเกรนเนี่ยเขามีการรักษาอย่างไรนะคะตั้งแต่เรามีโรคไมเกรนนี้นะคะวงการแพทย์เองเนี่ยเขาก็มีการวินิจฉัยแล้วก็รักษาผู้ป่วยต่อเนื่องค่ะอย่างที่ทราบกันนะคะก็คือทั่วไปว่าไม่มียารักษาใดที่สามารถรักษาไมเกรนให้หายขาดได้นะคะซึ่งยาที่ใช้ในการรักษาไมเกรนโดยทั่วไปเนี่ยก็จะใช้เพื่อการควบคุมอาการเมื่ออาการกำเริบเท่านั้นค่ะโดยแบ่งยารักษาเป็นสองประเภทนะคะแบบแรกก็คือยารักษาแบบเฉียบพลันสำหรับรับประทานทันทีที่มีอาการปวดนะคะซึ่งยาเนี่ยจะได้ผลดีเมื่อรับประทานเร็วทันท่วงทีเพราะหลังจากนี้เนี่ยผู้ป่วยจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนซึ่งจะมีผลให้ยาออกฤทธิ์ได้น้อยลงค่ะ สองนะคะก็คือยาที่รักษาแบบป้องกันค่ะเป็นยารับประทานแบบป้องกันที่ต้องได้รับการต่อเนื่องทุกวันนะคะเพื่อลดความรุนแรงหรือว่าความถี่ในการเกิดอาการไมเกรนยาประเภทนี้นะคะไม่จำเป็นต้องรอให้เกิดอาการขึ้นก่อนค่ะยาในกลุ่มป้องกันนี้นะคะแพทย์เนี่ยมักจะแนะนำสำหรับกลุ่มผู้ป่วยไมเกรนที่มีอาการค่อนข้างบ่อยหรือกรณีที่ปวดนานๆครั้งแต่เมื่ออาการกำเริบแล้วเนี่ยมันจะรุนแรงมากจนไม่สามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกตินะคะด้วยความก้าวหน้าทางการแพทย์ค่ะก็ทำให้ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะก็มีการคิดค้นนะคะพัฒนานวัตกรรมยาป้องกันไมเกรนซึ่งก็เป็นยาในกลุ่มของชีวโมเลกุลแบบฉีดคือเขาจะฉีดให้ผู้ป่วยเดือนละครั้งนะคะแล้วก็ยังสามารถฉีดได้กับผู้ป่วยที่มีอาการเรื้อรังและก็แบบนานๆครั้งด้วยทางนี้นะคะแพทย์ผู้ทำการรักษาเนี่ยก็จะพิจารณาการใช้ยาให้เหมาะสมกับความรุนแรงของผู้ป่วยแต่ละรายค่ะ การรักษาส่วนใหญ่แล้วนะคะแพทย์ก็จะรักษาแล้วก็ให้ยาตามอาการของผู้ป่วยแต่ละรายด้วยซึ่งขั้นตอนของการรักษาผู้ป่วยไมเกรนนี้นะคะจะใช้เวลาในการรักษาเนี่ยต่อเนื่องตั้งแต่สามเดือนขึ้นไปแล้วการแล้วแต่การวินิจฉัยแต่ละรายค่ะในรายที่ได้รับยาตามขนาดที่แพทย์แนะนำเนี่ยนะคะก็จะพบว่าอาการปวดศีรษะเนี่ยดีขึ้นนะคะแล้วก็ความถี่ในการเกิดอาการน้อยลงซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะที่ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขและก็ไม่มีผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายให้ต้องกังวลเลยค่ะอย่างก็ตามแล้วนะคะการยอมรับการรักษาเนี่ยก็อยู่ที่การตัดสินใจของผู้ป่วยนะคะแพทย์เนี่ยจะแนะนำทางเลือกที่เหมาะสมในการรักษาค่ะพร้อมวิธีการดูแลตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจผู้ป่วยรวมถึงการให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้อาการกำเริบได้นะคะซึ่งก็ถือเป็นสิ่งสำคัญค่ะทั้งสภาพแวดล้อมการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนแล้วก็ความเครียดค่ะ ทั้งนี้นะคะถ้าเราจะมาพูดถึงนะถ้าเกิดเรามีอาการแบบโอ้โหปวดหัวไมเกรนนะแล้วเราจะอยากลดอาการแบบรวดเร็วทำได้ด้วยตัวเองนะคะเบื้องต้นนะคะข้อแรกเลยนะคะก็คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ซะก่อนนะคะดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันอย่างหนึ่งแหละนะแล้วก็ช่วยชะลอหรือว่าช่วยลดอาการปวดหัวไมเกรนให้น้อยลงได้นะคะออกกำลังกายสม่ำเสมอค่ะพักผ่อนให้เพียงพออันนี้สำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าบางท่านเองเนี่ยนอนไม่เพียงพอก็ทำให้เกิดอาการปวดศีรษะนะก็เป็นไมเกรนเกิดขึ้นนะคะเลือกทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายสมองบ่อยๆอย่าเครียดมากเกินไปนะคะทำยากแต่ก็อยากจะให้ทำให้ได้อย่างเช่นอาจจะมีกิจกรรมอื่นๆที่ถ้าเราเครียดมากนะผู้ฟังคะอาจจะออกไปข้างนอกนะไปทำกิจกรรมไปเจอผู้คนนะคะแล้วก็ต้องเรียกว่า สำรวจจิตใจของเรานะคะว่าความเครียดนั้นเกิดจากอะไรนะคะแล้วก็ใช้กิจกรรมอื่นๆเนี่ยมาช่วยในการเบี่ยงเบนนะหรือว่าลดความเครียดที่เรามีขึ้นนะคะหลีกเลี่ยงแดดจัดหรือว่าการที่ไปกระตุ้นอาหารที่ไปกระตุ้นอาการค่ะอันนี้ต้องสังเกตนะคะว่าเวลาที่เรารับประทานอะไรก็ตามถ้าหากว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันมีอาการไมเกรนเกิดขึ้นนั่นน่าจะหมายถึงว่าอาหารเหล่านี้เนี่ยเป็นเป็นการกระตุ้นทำให้เรารู้สึกมีอาการปวดศีรษะเป็นไมเกรนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังแล้วก็คอยสังเกตตัวเองว่าวันนี้เรากินอะไรไปถึงทำให้เกิดไมเกรนนะคะดื่มน้ำมากๆค่ะเพราะว่าภาวะร่างกายขาดน้ำเนี่ยนะคะก็เป็นปัจจัยกระตุ้นให้คุณเกิดไมเกรนได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ควรหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงทุกอย่างที่อาจจะเกี่ยวข้องซึ่งอาจมีผลให้ไมเกรนกำเริบบ่อยขึ้นหรือว่ามีอาการรุนแรงมากขึ้นค่ะ โรคไมเกรนนั้นนะคะแม้จะยังเป็นกลุ่มภาวะการเจ็บป่วยทางร่างกายที่ติดอันดับต้นๆปัจจุบันนี้นะคะก็มีการค้นพบสารที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคแล้วนะคะและด้วยวิวัฒนาการด้านการแพทย์ที่ก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็มีผลลัพธ์ที่ดีในแง่ของการรักษาค่ะแล้วก็ลดผลการ ข้างเคียงจากการใช้ยานะคะผู้ป่วยไมเกรนก็สามารถขอรับคำปรึกษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อความปลอดภัยแล้วก็สามารถได้รับการรักษาที่เหมาะสมที่โรงพยาบาลแล้วก็ศูนย์บริการทางการแพทย์ได้เลยค่ะ ใครที่มีอาการไมเกรนนะคะแล้วก็เป็นบ่อยอย่ามองข้ามนะคะเพราะว่าไมเกรนเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้อันตรายถึงชีวิตแต่ไมเกรนเนี่ยมันคือความน่ารำคาญนะผู้ฟังคะเป็นปุ๊บนะคะโอ้โหปวดหัวทั้งวันตุบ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 นอนก็ไม่หลับเพราะว่ายังคงปวดไมเกรนบางท่านนอนไปปุ๊บตื่นมาก็ยังปวดไมเกรนอยู่เพราะฉะนั้นนะคะอยากแนะนำนะคะให้ปรึกษาแพทย์ไปด้วยแล้วก็ควบคู่ไปกับการเปลี่ยนแปลงการดูแลตัวเราเองกันด้วยนะคะพักกันสักครู่นึงก่อนค่ะช่วงหน้านะคะเราจะพูดถึงการนอนกันบ้างนะในช่วงหน้าค่ะใครที่นอนไม่หลับนะคะเรามีวิธีการในการที่จะลดความคิดฟุ้งซ่านที่อาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับในช่วงหน้ามาติดตามกันกับ HealthyTime ค่ะ
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime ในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ในช่วงนี้นะคะคุณผู้ฟังคะเราจะนำเสนอเรื่องราวของอาการนอนไม่หลับนะคะ สาเหตุที่ทำให้เรานอนไม่หลับคืออะไรนะคะและบางท่านบอกว่าบางทีเนี่ยคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นกลายเป็นนอนไม่หลับซะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมีวิธีการในการลดความฟุ้งซ่านก่อนที่คุณจะเข้านอนค่ะ ในภาวะที่ชีวิตนั้นนะคะเต็มไปด้วยความเครียดความวิตกกังวลแน่นอนนะคะมีผลกับความคิดของเราค่ะและถ้าเราไม่สามารถควบคุมหรือว่ากำจัดมันออกไปได้ก็จะมีผลกับชีวิตของเรานะคะคือบางคนเนี่ยมีอาการนอนไม่หลับเพราะว่าสมองเนี่ยไม่หยุดคิดก่อนนอนก็จะคิดนู่นคิดนี่นะคะลืมทำอะไรหรือไม่ทำอันนี้แล้วต้องทำอะไรต่อไปพรุ่งนี้หรือมีอะไรที่เราลืมหรือเปล่าหรือบางทีอาจจะมีเรื่องที่รู้สึกไม่สบายใจก็เก็บมาคิดฟุ้งซ่านไปหมดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ฟังนะคะมารู้จักกับอาการที่ชื่อว่า Racing Thought นะคะหรือว่า มารู้จักกับอาการนะคะที่เรียกว่าเป็นอาการนอนไม่หลับเพราะสมองไม่ยอมหยุดคิดนะคะเกิดจากอะไรและมีวิธีการในการควบคุมได้อย่างไรค่ะ อาการนอนไม่หลับเพราะสมองไม่ยอมหยุดนิ่งเนี่ยนะคะก็เป็นอาการที่มีสาเหตุมาจากการที่สมองเนี่ยไม่หยุดคิดยังคิดวนเวียนเรื่องเดิมซ้ำไปซ้ำมานะคะซึ่งเรื่องส่วนใหญ่นั้นเนี่ยก็มักจะเป็นเรื่องของความกลัวเรื่องน่าอายในอดีตปัญหาต่างๆที่เจอซึ่งอาการนอนไม่หลับเหล่านี้นะคะเพราะสมองไม่ยอมหยุดคิดเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกวิตกกังวลนะคะอึดอัดไม่มีสมาธิกับปัจจุบันแน่นอนนะคะว่าอาการเหล่านี้เนี่ยมีผลกับการใช้ชีวิตประจำวันความจำแล้วก็การนอนหลับด้วยอาการนอนไม่หลับเพราะสมองไม่ยอมหยุดคิดนี้นะคะทำให้เรารู้สึกว่าเราควบคุมความคิดไม่ได้ไม่มีสมาธิสักครู่หนึ่งก็กลับมาคิดเรื่องเดิมๆแต่อาการเหล่านี้นะคะไม่ได้บ่งบอกว่าคุณมีอาการทางจิตนะเพียงแค่คุณมีความเครียดและก็ความวิตกกังวลที่สูงกว่าปกติเท่านั้นเองค่ะ จริงๆแล้วนะคะผู้ฟังคะอาการนอนไม่หลับเพราะสมองไม่ยอมหยุดนิ่งนี้นะคะเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุถ้าเราทราบถึงต้นตอของปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะก็จะง่ายต่อการรักษาแล้วก็แก้ไขค่ะวันนี้มีสาเหตุนะคะสามสาเหตุที่อาจจะทำให้คุณเนี่ยเกิดอาการนอนไม่หลับเพราะสมองไม่ยอมหยุดนิ่งค่ะสาเหตุแรกนะคะก็คือเรื่องของความวิตกกังวลค่ะความวิตกกังวลเนี่ยนะคะเป็นสาเหตุที่พบได้บ่อยทั่วไปของอาการนอนไม่หลับเลยนะคะเพราะสมองเนี่ยไม่ยอมหยุดนิ่งซึ่งอาการนี้นะคะมักจะเกิดขึ้นจากการที่คุณเนี่ยถูกความวิตกกังวลเข้าโจมตีค่ะ สองนะคะก็คือโรคสมาธิสั้นอาการของโรคสมาธิสั้นนะคะก็เป็นโรคที่ผู้ป่วยเนี่ยไม่สามารถจะมีสมาธิกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ทำให้เมื่อเจอหรือว่าได้รับเหตุการณ์ใหม่ๆเข้ามาก็จะมุ่งความสนใจไปที่เรื่องใหม่ๆค่ะทำให้คุณนั้นคิดเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาจนสมองไม่ได้หยุดพักและสามก็คือโรคย้ำคิดย้ำทำนะคะเป็นอาการทางจิตค่ะซึ่งย้ำอยู่กับสิ่งเดิมๆคิดวนกับเรื่องเดิมๆไม่สามารถหยุดมันได้เช่นการล้างมือหลายๆครั้งนะคะก็ยังคงวนไปล้างอยู่เสมอค่ะกลัวมือไม่สะอาดแล้วก็กลัวติดเชื้อโรคค่ะ ทีนี้เนี่ยนะคะถ้าเราทราบพอจะทราบปุ๊บนะคะเราจะทำยังไงได้นะคะในการที่จะให้สมองของเราเนี่ยเลิกคิดฟุ้งซ่านซะหน่อยนะคะอย่างแรกเลยค่ะก็คือเรื่องของการกำหนดลมหายใจเข้าออกค่ะคือเป็นวิธีที่ทำให้คุณมีสมาธิมากขึ้นนะคะเริ่มจากการหายใจเข้าและออกอย่างช้าๆวิธีการนี้นะคะจะช่วยในการบังคับจิตของเราเนี่ยให้จดจ่อกับการทำกำหนดลมหายใจเข้าออกนะคะแทนที่คุณจะไปจดจ่อกับความคิดในเรื่องอื่นๆก็คือการหายใจเข้านะคะก็ทราบว่าตัวเองหายใจเข้าหายใจออกก็ทราบว่าตัวเองหายใจออกเนี่ยนะคะจะทำให้เราเนี่ยมีสมาธิกับการกำหนดลมหายใจและลดอาการวิตกกังวลจากเรื่องที่คุณคิดออกไปได้ค่ะ สองนะคะก็คือเรื่องของการขจัดความเครียดก่อนเข้านอนค่ะถ้ามีอาการฟุ้งซ่านนะคะคิดไม่หยุดก่อนเข้านอนเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนพฤติกรรมก่อน ทำให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายก่อนจะเข้านอนค่ะเช่นนั่งสมาธิอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้กำหนดลมหายใจนะคะทำโยคะนะคะการอ่านหนังสือที่คุณชอบนะคะซึ่งควรทำกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยอย่างน้อยนะคะก่อนนอนสองชั่วโมงค่ะและควรหลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอนสองชั่วโมงด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเล่นอุปกรณ์ก่อนนอนนะคะก็จะทำให้เรามีเรื่องใหม่ๆเข้ามาให้คิดอีกนะคะและข้อควรระวังค่ะก็คืออาการนอนไม่หลับเนี่ยนะคะเพราะสมองไม่ยอมหยุดนิ่งจริงๆแล้วอาการเหล่านี้เนี่ยนะคะเกิดจากสมองแล้วก็ความคิดของเราถ้าเรารู้จักควบคุมนะคะแล้วก็จัดการความคิดเหล่านี้ได้ก็จะไม่มีปัญหาตามมาค่ะแต่เมื่ออาการเหล่านี้เกิดขึ้นทุกวันจนมีผลกระทบนะคะกับการดำเนินชีวิตและไม่สามารถนอนหลับได้ติดต่อกันหลายวันหรือลองทำสมาธิแล้วแต่ยังไม่สามารถบรรเทาลงได้ควรปรึกษาแพทย์นะคะเพื่อไม่ให้อาการเหล่านี้เนี่ยนะคะเป็นอาการทางจิตเกิดขึ้นในอนาคตได้ค่ะ ก็เชื่อว่านะคะหลายๆคนถ้าเป็นอยู่ดิฉันก็มีบ้างนะผู้ฟังที่เป็นนะคะแต่ว่าเราก็อย่างที่บอกไปที่เมื่อสักครู่นี้นะคะก็มีช่วงเวลาที่ที่ต้องพิจารณาตัวเองหรือว่ามานอนคิดว่าสิ่งที่เรากำลังคิดหรือว่ากำลังวิตกกังวลเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะหาต้นตอให้เจอนะแล้วก็ปรับเปลี่ยนความรู้สึกเหล่านี้นะคะ กำหนดลมหายใจก็เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดแล้วนะผู้ฟังในการที่จะหักเหจากความคิดที่เรามีอยู่นะคะลองนำไปใช้กันดูค่ะในการแก้ปัญหาใครที่รู้สึกว่านอนไม่หลับเพราะว่าสมองในคิดนู่นนี่นั่นไปทั้งคืนนะคะก็ลองใช้วิธีการที่เราแนะนำกันนี้เนี่ยไปนำไปปฏิบัติแล้วก็ต้องเรียกว่าใช้เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันดูค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของเราทั้งหมดในวันนี้นะคะกับรายการ Healthytime ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ Healthytime นะคะซึ่งเราจะมาพบกับคุณผู้ฟังนะคะทุกวันพุธ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะวันนี้อาทิตยาปกทานังและทีมงานลาคุณผู้ฟังไปก่อนเจอกันใหม่นะคะในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือติดชมรายการได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เรดิโอ แปดเก้าห้า เมกะเฮิรตซ์ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี